ว้ายยายขอขอรักยายหน่อยขอรัก
ทุกคนครับตอนนี้ช่วยยายด้วยครับ
ขอรักยายหน่อยนะขอรักยายหน่อยขอรักยาย
คือตัวหนึ่งก็อยากเล่นกับยายตัวหนึ่งก็ป้องกันยายครับโอ้ไม่น่าเชื่อช่วยยายด้วยช่วยยายด้วยช่วยยาย
ส
สวัสดีครับทุกคนวุ่นวาย สตอรี่ Channel นะจ๊ะว้าวคือมันเป็นอย่างนี้จ้ะโอ้โอ้อย่ากัดกันอย่ากัดกันอ้ายอย่ากัดกันอ้ายอ้ายอ้าย ทุกคนทุกคนโอ้ยโอ้ยอย่าระวังทุกคนคือมันเป็นอย่างนี้เอียวขั้วมันดีดโอ้ยเอียวขั้วมันดีดยาแล้วมันก็เดินไม่หยุดทั้งวันนะครับทุกคนครับแต่เขากล้องอ่ะคิดว่าขั้วจะทำอะไรยายแล้วก็ห่วงยายด้วยก็เลยมีปากเสียงกันดูนี่ทุกคนเขาขั้วเข้าใจอยู่ว่าเขาขั้วก็อยากรักยายแต่ว่าเขากล้องมันก็ห่วงไงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมใครที่บอกว่าเลี้ยงหมาปั๊มกับหมาป่าระวังหมาป่ากัดหมาปั๊มพวกเธอดูนี่มันยอมกันที่ไหนดูนะระวังระวังระวังนี่นี่โอ้ยโอ้ยระวัง
เฮ้ยพวกขอเล่นด้วยนิดหน่อยขอเล่นด้วยนิดหน่อยหน่อยโอ้ยโอ้ยแบ่งกันเนี่ย พี่เขากล้องเลยไม่รู้อยากแบ่งกันน่ะขั้วก็รักยายทำไมพี่ก้องไม่ให้ขั้วรักยายด้วยอ่ะฮะ
ก็ไม่ให้เขารักยายหน่อยน้องมันเป็นเด็กน้องมันก็ต้องการความรักเห็นไหมน่ะ
ยายยายยายก็รักหนูหน่อยสิ
ทุกคนครับคือมันเป็นอย่างนี้คืออีอ้วนน่ะมันชอบใช้อารมณ์ชอบใช้ความรุนแรงใช่ไหมแล้วเขาคั่วมันก็เล่นไม่รู้เรื่อง
หนูก็เล่นตามภาษาเด็กๆของหนูนะอ๋อนี่นี่เห็นไหมหนูก็มีความสุขหนูเล่นตามภาษาหนูนะหนูไม่รู้เรื่องหรอกหนูถึงตัวใหญ่กว่าแต่หนูเกิดที่หลังนั่นจะไหม นะหนูหนูตัวใหญ่กว่าแต่หนูเกิดที่หลังนะหนูไม่รู้เรื่องหรอกนี่เด็กนี่ยายจ๋าโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวหนูโดนกัดอีกแล้วพี่โอ๊ยยายอย่ากัดหนูมันหมายถึงว่าหนูเล่นกับพี่แก้วอยู่พี่พี่เขาก็อย่ากัดหนู
เฮ้ยเขากล้องหนูก็ให้น้องเล่นด้วยหน่อยน้องมันเพิ่งเกิดเมื่อวานนี้เองทำไมหนูใจร้ายกับน้องแบบนี้น่ะ
จะไปไหนก็ไปไม่ต้องมาใกล้ นี่มันยายหนูนะหนูรักยายคนเดียว
โอ้หนูรักยายเหรอลูกโอ้หนูป้องกันหนูเป็นห่วงยายอ้ายนั่นกัดมาเลยลูกกัดมันอย่ามาใกล้ฉันอย่ามาใกล้ฉันอย่ามาใกล้ หนูหนูต้องให้น้องอยู่ใกล้ยายบ้างนะลูกเพราะว่าน้องก็อยากรักยายหนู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 อย่าทำร้ายน้องหนูอย่าทำร้ายน้อง
ไปออกไปจากยายเดี๋ยวนี้นะออกไปออกไม่ออกออกไม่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 ออกกัดนะไม่ออกกัดนะออกไปโอ้ยยายขอขอรักยายหน่อยขอรัก
ทุกคนครับตอนนี้ช่วยยายด้วยครับ
ขอรักยายหน่อยนะขอรักยายหน่อยขอรักยาย
คือตัวหนึ่งก็อยากเล่นกับยายตัวหนึ่งก็ป้องกันยายครับโอ้ไม่น่าเชื่อช่วยยายด้วยช่วยยายด้วยช่วยยายช่วยยายอีหัวกำลังจะกัดยายอีหัวเขาก็ช่วยยายช่วยยายช่วยหน่อยช่วยหน่อยไม่ช่วยไม่ช่วยโอ้
ยายยายยายเป็นไรไหมยายรอดได้เปล่า
พี่เชียงพี่เชียงพี่เชียงไปเมื่อไหร่ ว่าขั้ว
นี่นี่โอ้ยโอ้ยยายยายนี่กูอยากเล่นกูอยากเล่น
หัวพัดลม
มันไปแล้ว โอ้ยทำไมใหญ่ไม่เล่นกับขั้ว
อีขวาถ้ามึงเป็นคนเนี่ยมึงคือคนดีดยาเด้อ เล่นบ่บ่เลิกบ่แล้ว
ยายกลับมาเล่นกับหนู อยากเล่นกับพี่เขาเจ้าพี่เขาเจ้าเรามาเล่นกันเถอะนะเนี่ยไปหายายพี่ก้องก็กัดเล่นกับพี่ก้องพี่ก้องก็ไม่พอใจโอ๊ยแล้วแล้วพี่ก้องกัดหนูอีกแล้ว
เห็นว่าพี่เขาตัวเล็กกว่าโอ๊
โอ๊ยไอ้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 
ย ระวังระวังระวังโดนหน้ายายระวังโดนหน้ายายหมาที่วุ่นวายที่สุดในบ้านคืออีเขาครัวเออเอาไปขายก็บางเหี่ยวเลยยุงยุงยากยาก
โอ้ยครัวก็เดือดตามภาษาครัวแหละทำไมต้องมาว่าครัวแบบนี้ครัวแบบครัวได้ยินแบบนี้ครัวก็เสียใจกินน้ำก่อน ไอ้จิไอ้พี่ก้องพี่ก้องมาเล่นกับครัวเหรอ
โอ้ยอีครัวอยู่ซื้อดู
ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืม
โอ้ยอีครัวขอขอขอมือปิดคลิปเออเก่งมาก
ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ข้าวกล้องด้วยสำหรับ อี พี นี้อคอนแม่นายกอาจารย์เก่งมากเลย